มาเลยฮะ ย่องไปโคไลก็ยังหาไม่เจออยู่นะครับตอนนี้ ใครลอยยิงไม่ได้อีกหนึ่งตัวครับเป็น 14-7ขอบคุณครับ
ไข่เกียนครับ
ตอนนี้โคไลปิงขึ้นไปที่130กว่าแล้วนะฮะ กลับลงมาอยู่ที่70
มา
ต้องครับ โคไลมาที่กลางนะครับ ใครหาไม่เจอฮะ เจอกันแล้วครับทั้งคู่กระโดดยิงไปหนึ่งทีครับเป็น15-7นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ห่างมาก
ตั้ง
โคไลเกิดที่เรือเลยครับ
แย่
ยังไม่ยิงนะฮะออก ไม่โดนครับแรกพลาดนัดที่สองยังพลาดอยู่ ทำไข่รู้ตัวแล้วครับ รอ โคไลยิงไม่หนึ่งนะแต่พลาดเป้า ไปดักรอที่แคบโดดออกมาฮะ ยังไม่ ทำไข่นำไปเป็น16-7แล้วครับ โคไลเกิดที่ฐานแดงครับ
หายไปไหนหมดนะ
มีการปาระเบิดทำอะไรที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้นะฮะเพื่ออะไรก็ไม่ทราบนะฮะสาเหตุของเขา ปาไปอีกลูกนะครับ ตามกฎที่ตกลงกันไว้ไม่มีระเบิดไม่มีปืนพกนะฮะ เขาก็ยังรออยู่ที่แคบ โคไลวิ่งไปที่ตรงกลางครับแล้วก็มาเดินย่องก่อนจะถึง ทำไข่ยังโง่ไม่รู้เรื่องอยู่ฮะ โคไลเดิน ไม่ได้ครับไข่ตายห่าไปแล้วครับปิ้งโคไลขึ้นไปที่140ตอนนี้ตามมาเป็น8-16ไข่ย่องมาแล้วครับย่องมาทางแคบปิ้งโคไลไป140กลับมาที่90เหมือนเดิม ไข่ออกมาแล้วนะฮะ หลอยยิงตูดเข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับเพื่อความชั่ว นำไปเป็น17-8โคไลเกิดที่เรือนะครับไข่เห็นแล้วครับ ทั้งคู่จะทำยังไงครับวิ่งหนีกันแม่งเลยครับ ไข่เจอครับยิงไม่พลาดเป้าไปนะฮะโง่มาก แต่โคไลกระโดดมาครับยิงไปกับไข่เหลือ2ครับไม่ตายครับโคไลโดนไปอีกหนึ่งนัดเหลือ10ไม่ตายเหมือนกันฮะ ไข่เหลายิงฮะโคไลวิ่งเข้ามาจะแทงไข่ครับโดนกำไข่สอยไปซะ
เข้าแดดเข้าแดด
อันนี้เขาเรียกว่าติดเห้านะฮะ โคไลเกิดที่ โกดังนะครับโกดัง2โกดังครัว เพิ่งไข่ยิง กำไข่สอยหัวไปอีกหนึ่งทีครับเลือดเหลือ2นำไปเป็น19-8แล้วนะฮะพิงโคไลก็ยังอยู่ที่100ขึ้นไป170ครับลงมาเหมือนเดิม โคไลเกิดมาที่ห้องคอมนะครับวิ่งไปที่แคบ วิ่งกลับมาอีกนะฮะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ เดินมาเลยฮะ กำไข่ก็ยังโง่นะฮะเหลือ2แต่ก็ยังโง่เหมือนเดิม โคไลก็ยังรออยู่ที่หลังกล้อง โคไลเจอแล้วครับเดินมาเลยฮะ กำไข่วิ่งไปตั้งหลัก เห็นแล้วครับ ใครจะทำยังไงฮะ เหลือ5ครับกำไข่โดนยิงไปตามมาเป็น9-19โคไลเหลือ50นะฮะ บอกไว้ก่อนนะครับนี่คือการต่อสู้เพื่อ ยุบแคนนะฮะ ยุบแคนนะครับ ไม่ยุบเกียนนะฮะ
มาแล้วครับ
ได้พูดกันไว้แล้วครับตกลงกันไว้เรียบร้อยฮะ โคไลยังกระโดดไม่รู้เรื่องเลยนะกำไข่ลอยมาก็ ทั้งคู่เห็นกันแล้วครับ โคไลจะทำยังไงครับยิงนัดแรก กำไข่เหลือ52ไม่ตายนะฮะ นัดที่2ก็พลาดไปนะครับ ไปครับนำไปเป็น20-9นะฮะ ทางกำไข่ไม่ได้ใส่เสื้อเกราะนะครับ ไม่ได้ใส่เสื้อเกราะใดๆทั้งสิ้น ส่วนโกไลใส่เกราะเพื่อเอาเอสนิดหน่อยฮะ โกไลโผล่มาฟันกำไข่ครับ โดนกำไข่ยิงไปหนึ่งนัด ตอนนี้ก็คู่มีดฟันครับโคไลโดนกำไข่แทงตายไปหนึ่งทีนะฮะ ส่วนกำไข่สตาร์นะฮะหัวแคน ของเราตอนนี้เหลืออยู่3นะครับก็ยังโง่ไม่รู้เรื่องต่อไปโคไลเกิดที่กล่องเรือครับ หัวแตกเลยครับด้วยความโง่ครับ โคไลวิ่งมารอที่กลาง กดนะฮะ เจอกลางวนรอบกล่องเขียว กำไข่โดดมาถึงหลอยเลยครับไม่พูดไม่จายิงไปเลย หลอยไปแล้ว1ตัวนะครับนำมาเป็น22-10เจอกันตรงกลางครับ โคไลยิงมาก่อนครับกำไข่กระโดดยิงตายไปครับนำไปเป็น23-10ครับ ตอนนี้สกอร์ยังคงห่างอยู่นะฮะ23-10
โอ้ย
โคไลเกิดมาที่กล่องยิงไปแล้ว1นัดครับยังไม่โดนนะฮะ โดนไปแล้วครับเหลือ15ครับ กำไข่ยิงตายไปแล้วครับตอนนี้นำไปเป็น24-10กำไข่เรายังเลือดเหลืออยู่100นะฮะโคไลเกิดมาแล้วครับเกิดมาที่กลาง มุ่งหน้ามาเพื่อที่จะยิง พลาดเป้าไปนะครับกำไข่ยิงนำไปเป็น25-10ครับ โคไลวิ่งมาที่เกิดที่คอมนะฮะ โคไลวิ่งหนีไปนะครับ วิ่งไปที่แคบส่วนกำไข่ก็ยังโง่ไม่รู้เรื่องอยู่นะฮะรอตรงกลางคิดว่าเขาจะวิ่งมาให้ยิง โดนยิงไปแล้วครับหัวทิ่มนะฮะหน้าปากดินนะฮะตามมาเป็น11-25 11-25นะครับตอนนี้กำไข่เกิดที่กล่องเรือนะฮะ เรามาดูสเต็ปการเล่นของกำไข่กันบ้าง เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว ตอนนี้ทั้งคู่เห็นกันแล้วนะฮะกระโดดลงไป โดดยิงหัวแตกไปเลยฮะ26-11เลือดเหลืออยู่ที่50นะฮะเมื่อกี้ เรามาดูสเต็ปการเล่นของโคไลกันบ้างโคไลตามอยู่ที่11-26 ping ยังคงที่ครับ100ถึง130ครับกำไข่ไส้แตกฮะเจอดอกนี้ไม่พลาดเป้า โคไลก็ยังรออยู่ที่กลางนะครับ กำไข่เกิดที่ หน้าคอมนะครับก็วิ่งไปที่ตรงกลางมุ่งหน้าไปเลยฮะ เดินเก็บเสียง โคไลวิ่งไปดูที่เรือครับกลับมาเจอกำไข่นะครับหัวแตกครับ กำไข่ยิงเข้าไปที่หัวครับนำไป 27-12 โคศกคนนี้หล่อพอแล้วครับ เกิดที่แค่เรือเล็กนะฮะเรือเล็กเห็นไหมครับ ไข่โดนยิงนัดที่2ไม่รอดครับตามมาเป็น 13-27 โคไลตอนนี้จะทำยังไงครับ ตอนนี้เกมเป็นรองอยู่นะฮะ มีการแหลกนิดหน่อย ไข่นั่งไปเลยครับย่องๆไปแล้วฮะ มาดูสเต็ปการเล่นของกำไข่กันบ้าง
ก็งั้นน่ะนะประจำเลยนะ
เห็นแล้วครับเจอครับยิงไปแล้วหนึ่งนัดพลาดเป้าทั้งคู่นะฮะกำไข่ยิงไป2นัดก็พลาด มีการเจอเกิดขึ้นอีกแล้วฮะเรามาดูสเต็ปการเล่นของกำไข่ครับกำไข่ยิงไปหนึ่งนัดพลาดนัดที่2พลาดตายห่าเลยครับตามมาเป็น 14-7 27นะฮะ โทษทีกูพูดผิด กำไข่เกิด ที่เรือนะครับ เกิดในเรือดำน้ำย่องมาเลยฮะ เดินย่องมาเลยว่ายังไงครับโคลายเห็นแล้วครับทำยังไงครับ กำไข่ไป นำไปเป็น 28-14 นะครับ กำไข่เราเล่นผ่านสเปนนัทนะฮะ ส่วนคอลเราเป็น SRG ยิงไปแล้วหนึ่งนัดครับ วิ่งเข้ามาฟันครับ พลาดเป้าไปครับโดนมาหนึ่งนัดแล้วครับ40นัดที่ 2ครับไส้แตกครับนี่เป็นเพราะความเห่าครับเปลอฮะเปลอเห่าฮะ
เอาแตกนะครับ แล้วมันก็ออกไป
ดูว่าโคลายจะทำยังไงเมื่อโดนนำอยู่ 29-14 โคลายจะทำอย่างไรครับ